ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มา ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ ที่บ้านครับ ก็อากาศหนาวมากครับ หนาวมาสองสามวันแล้ว วันนี้แดดยังไม่ออกครับ อากาศเย็นสบายเลยครับ ก็อยู่ที่สวนเหมือนเก่าครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู มันสำปะหลัง ที่ผมปลูกไว้อีกแปลงหนึ่งครับ ยังไม่โดนฝนเลย ว่าอาการเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็อยู่ติดป่าชุมชนครับ มันสุดที่แล้วที่ผมปลูกไว้สุดนั้นนะที่โดนฝนไปสามสี่รอบก็งามแล้วครับ วันนี้จะพามาดูอีกแปลงหนึ่งที่ปลูกยังไม่โดนฝนเลย ก็ขึ้นอยู่ครับ ขึ้นไม่ดีเท่าไหร่ครับ นี่คือแปลงที่สอง ที่ปลูกไปครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือหญ้ายังไม่ขึ้นครับ ข้อเสียคือมันขึ้นไม่ค่อยเสมอครับ ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่า มันจะตายเยอะครับ แต่ตอนปลูกกระดินยังชื้นอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่ไม่ค่อยขึ้นว่าเขายังมีรากหรือเปล่า ถ้าไม่มีรากเขาก็จะตายครับ ผมก็จะซ่อม นี่ครับก็ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ขึ้นปะปลาย นี่ ตัวนี้คือต้นที่ตายครับ เดี๋ยวจะถอนให้ดูครับ แต่ต้นนี้เพิ่งขึ้นจากดินครับ แสดงว่าความชื้นในรากยังมีอยู่ แต่ต้นนี้ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะถอนขึ้นมา ถ้าไม่มีรากก็ตาย ถ้ามีรากก็เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่ ขึ้นอยู่ครับ เพราะว่าแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนึงครับ เพราะว่า นี่ครับรากเขา แต่ว่าปลวกจะกินหน่อยหนึ่ง แบบนี้จะขึ้นไม่ค่อยดีครับ ขึ้นอยู่เพราะว่ามี ตรงนี้คือ เป็นยอดอ่อน เดี๋ยวแกะดูว่าถ้าเขียวก็มีสิทธิ์ นี่ครับก็จะมีสิทธิ์ ขึ้นได้ครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไว้เหมือนเก่า จะมาดูต้นแบบนี้ ต้นแบบนี้ก็ กำลังโผล่ครับ คือขึ้นขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่ค่อยดีครับ ก็เป็น มันที่ปลูกยังไม่โดนฝน ถ้าขึ้นดีแล้วเขาจะขึ้นอยู่แบบนี้ครับ จะขึ้นแบบนี้คือดีดีเลยครับ สองกิ่งสามกิ่ง เนี่ย ต้นแบบนี้น่าจะไม่รอดอะ ต้นแบบนี้ก็คือตายแล้วครับ ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวต้องมาปลูกใหม่ครับ เพราะว่ามีต้นพันธุ์อยู่ครับ ก็มีจำกัดด้วยครับ จะพอหรือเปล่าไม่รู้ ว่าเดี๋ยวผมจะเอามาซ่อม หญ้ายัง ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับ ขึ้นแต่เถาวัลย์ นี่ครับ ก็ขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แปลงแรกที่ผมปลูกไปก็ ขึ้นครับ ตัวนั้นโดนฝนไปสองสามรอบ หนักๆเลยครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งขึ้นมาทุกต้น แต่หญ้าขึ้นเต็มเลยครับ ก็ฉีดยาไปแล้วก็ตายไป ตายไปบ้าง บางหญ้าบางเส้นก็ไม่ตาย เนี่ยขึ้นแบบนี้คือสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เลย เพราะว่าดินเป็นดินร่วนปนทราย ความชื้นในดินยังเยอะ ถ้าเป็นดินลูกรังจะไม่ขึ้นครับ นี่แบบนี้ก็อาจจะขึ้นได้ครับ นี่ครับเป็นตา เป็นตาเขียวๆแสดงว่ารากเขาเพิ่งขึ้นครับ เนี่ยต้นแบบนี้อาจจะตายได้ เดี๋ยวลองดึงดูครับอู้ยังมีอยู่ครับยังมีรากอยู่ นี่กำลังโผล่ครับ เขาก็จะโผล่แบบนี้ เพราะว่าต้นมันที่ผมซื้อมาเป็นต้นมันอ่อน ยังไม่ถึงปียังไม่ถึงขวบต้นเป็นต้นมันอ่อน เขาเลยแห้งเร็วครับ ต้นมันอ่อนต้องปลูกหน้าหน้า หน้าฝน แต่คราวนี้ผมปลูกช่วงปลายฝนแล้วครับ ก็ ช่วงหน้าหนาว ก็ช่วงเดือนที่แล้ว ขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่แปลงนู้นขึ้นเสมอกันสวยสวยงามแล้วครับ ที่ผมถ่ายคลิป ที่แล้วให้เพื่อนๆดู นี่คือแปลงที่สองครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่สอง แปลงนี้ก็ประมาณสองไร่ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นป่ามันเขาครับเขาก็จะถอนอยู่ประมาณตรุษจีนหรือสงกรานต์ครับ รอให้ฝนตกก่อนเขาก็จะถอน ก็เป็นราคาที่ดีอยู่ตอนนี้ ถ้าปลูกมันหน้านี้ถ้าดินยังชื้น ถ้าดินยังมีน้ำอยู่ยังเปียกอยู่ จะขึ้นดีแล้วก็หญ้าจะไม่ค่อยขึ้นครับ ถ้าปลูกหน้าฝนต้อง ต้องฉีดยาคุมหญ้าด้วย อย่างนั้นจะเอาหญ้าไม่ทัน แต่ก่อนตรงนี้ผมก็ ปลูกมะละกอชุดที่สอง แต่มะละกอชุดนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ผล ผมเลยไถทิ้ง ปลูกมันไปเลย แต่ก่อนก็ปลูก ข้าวโพด แล้วก็หักข้าวโพดเสร็จปลูกมะละกอ แล้วก็มาปลูกมัน อันนี้ก็เป็นป่าครับป่า ที่ยังไม่ได้ไถอะไรเลยครับผมก็ ปลูกมะละกอทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ช่วงหน้า หน้าฝนครับยังรกอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะมาถาง ลูกนี้ประมาณสี่โลครับมะละกอลูกเนี้ย ใหญ่ ใหญ่มากเลย ก็ช่วงนี้มะละกอก็ราคายังถูกอยู่นะครับ เพราะว่าโรงงานเขาเริ่มปิดช่วงปีใหม่ครับเขาจะปิด ปิดก่อนปิดแล้วครับ ก็หยุดรับซื้อมะละกอแต้ม เพราะว่าเขาจะเปิดนู่นนะครับหลังปีใหม่ไปครับ ช่วงนี้เขาจะปิดก่อน นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ มาดูไร่มัน สรุปแล้วขึ้นไม่ค่อยดีครับ ขึ้นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้นไหนผมจะดูอีก สองอาทิตย์ ถ้าต้นไหนไม่ขึ้นผมก็จะมาซ่อม ถ้าต้นไหนขึ้นแล้ว ก็จะงามไปเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศหนาวมากครับ คงจะหนาวอีกหลายวันอยู่ครับ คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ